โดยสำนักงานปปช.สงขลานะคะได้มีการรายงานสถานการณ์การทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบการร้องเรียน หนึ่งร้อยสามสิบ คดี มากเป็นลำดับสองของภาคใต้ และเป็นลำดับที่ สิบสาม ของประเทศ นายมหามะพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดสงขลาโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตพื้นที่ เก้า และพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมเพื่อมุ่งหวังให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนรวมถึงสร้างจิตสำนึกและวัฒนธรรมในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกระดับ
โอกาสนี้ครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาได้รายงานสถานการณ์การทุจริตในจังหวัดสงขลานะครับมีเรื่องคำกล่าวหาร้องเรียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือในห้วงของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หกห้า ถึง สามสิบ กันยายน หกหก นะครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่อง สูงเป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่ภาคเก้า ลำดับสองของภาคใต้ และลำดับ สิบสาม ของประเทศ โดยพิจารณาจากแหล่งที่มาของคำกล่าวหาพบว่าคำกล่าวหาส่วนใหญ่ร้องเรียนมายังสำนักงานปปช.โดยตรง เก้าสิบ เรื่อง รองลงมาเป็นคำกล่าวหาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบเก้า เรื่อง และสำนักงานปปท.จำนวน สิบหก เรื่องตามลำดับครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการดำเนินการตรวจสอบติดตามและสังเกตการณ์การดำเนินการที่เกี่ยวข้องรวมถึงการเฝ้าระวังโครงการตามคำขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายตามแผนปฏิบัติการเช่นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการแปรรูปและยกระดับคุณภาพมาตรฐานกาแฟโรบัสต้าตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมจังหวัดสงขลารองรับการฟื้นตัวและเติบโตของการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ